ผมมาทำภารกิจแทนนะครับ จริงๆแล้วในส่วนของ ภาษีเจริญนะครับ มองดูแล้วเป็น1 ใน 50 เขตนะครับ และจุดเด่นของเราก็คือ สามารถนำนักท่องเที่ยวจากในเมือง มาสู่โซนของเราได้ง่าย มีรถ BTS สายสีลม มาถึงบางหว่าใช่ไหมครับ นักท่องเที่ยวไม่ว่าทั้งไทยทั้งเทศ มาถึงภาษีเจริญเพื่อจะมาต่อยัง ตลิ่งชันได้ง่าย ทั้งภาษีเจริญได้ง่าย นอกนั้นมีสายสีน้ำเงินอีก ทำยังไงล่ะ ถ้านักท่องเที่ยวบางกลุ่มไม่ลงเรือจากท่าช้าง เขาจะมีบางส่วนเท่านั้นลงเรือจากท่าช้าง แต่ถ้านักท่องเที่ยวสามารถประหยัดเงินนะครับ ขออนุญาตแป๊บ ขออนุญาต ครับ อย่างนักท่องเที่ยวบางท่านเนี่ยครับ ต้องการ save ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ค่าเช่าเรือจากท่าช้างอาจจะแพงเกินไป เขาจะนั่ง BTS มาลงบางหว่า ต่อล้อรางเรือ ลงบางหว่าเขาก็จะต่อเรือจากตรงนั้นไปคลองบางหลวงแล้วเข้ามา ลัดมะยมหรือมาปูนบำเพ็ญหรือมาตลาดวัดสะพานอะไรต่างได้ง่าย ค่าใช้จ่ายเขาก็ลดลง มันเรียกว่าคุ้มค่าการเดินทาง และอย่างบางทีบางคนก็จะมีเวลาในการจำกัด การเดินทางโดยรถไฟฟ้าแล้วก็มาต่อเรือของเรา หนึ่งคือได้เพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวด้วย และลดคอสค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ตรงนี้ด้วย และอีกส่วนหนึ่งผมมามองว่า อย่างการที่ภาษีเจริญของเรามีคลองมากถึง131คลอง อย่างคลองสายเมนของเราก็คลองภาษีเจริญ ที่สร้างมาตั้งแต่ 2410 นะครับ แล้วก็เป็นคลองที่ว่าสามารถสร้างเม็ดเงินให้เราค่อนข้างมาก ทำยังไงเราจะใช้คลองนั้นให้เกิดประโยชน์และเชื่อมโยงการท่องเที่ยวมาสู่คลองบางหลวงและคลองต่างๆลัดมะยมคลองบางเชือกหนำต่างๆเหล่านี้ ถ้าเกิดสามารถทำตรงจุดนี้ได้ดีนะครับ ผมมองว่าคลองในกทมเรามีเกือบ 2,000 คลองนะครับ ใน 50 เขต คลองจะไม่เป็นทางสำหรับทิ้งน้ำเสีย แต่จะกลายมาเป็นทางสัญจร ทำยังไงจะให้คลองนี้เป็นแหล่งสร้างเงิน ให้กทมไม่ใช่แหล่งสร้างภาระให้กทม มันจะต้องเป็นแหล่งผลิตเงินนะครับ เพราะเราเห็นนักท่องเที่ยวลงเรือหนึ่งลำ คนเรือขับเรือก็จะได้เงินอย่างน้อยสุด 500 บาทขึ้นไปละ ถ้าสูงขึ้นไปหน่อยเป็น1,000 บาทหรือ1,500